Vanilla Cream Strawberry Milk นะคะจะเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยทานเป็นแบบว่านมสตรอเบอรี่สดแล้วล่ะ แต่ว่าคราวนี้ค่ะจะเพิ่มความพิเศษเข้าไปด้วยการที่เติมกลิ่นวานิลาแล้วก็วิปปิ้งครีมลงไปนิดนึงเพื่อความเข้มข้นนะคะเริ่มจากสตรอเบอรี่เลยค่ะ แล้วแต่เลยว่าเราชอบสตรอเบอรี่แบบไหนหรือว่าเราได้แบบไหนมา ถ้าสมมติว่าได้แบบเปรี้ยวหน่อย ก็อาจจะใส่น้ำตาลเยอะนิดนึง แต่ถ้าสมมติว่าสตรอเบอรี่เนี่ยลูกใหญ่หวานฉ่ำอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ จะแนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลที่ทำขนมเกล็ดมันจะละเอียดนิดนึงแล้วก็ละลายเร็ว แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ คนให้เข้ากันเลยเนาะ แล้วก็ถ้ามีเวลาทิ้งไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ สักหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป มันก็จะได้คล้ายๆกับแยมสตรอเบอรี่แบบนี้ มันก็จะมีน้ำเชื่อมความหวานของมันด้วย ในช่วงที่รอสตรอเบอรี่พักอยู่ในตู้เย็นนะคะ จะแนะนำว่าให้นำขวดที่จะใส่อะค่ะมานึ่ง เพราะว่าขวดที่เราจะใส่เครื่องดื่มทิ้งไว้เป็นเวลาเกินหนึ่งวันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่นึ่งก่อนอะนมหรือแม้แต่น้ำผลไม้เองก็ตามมันก็จะบูดได้ง่ายนะคะ แล้วก็รอให้มันแห้งสนิทค่ะ หลังจากนั้นก็คือตักตัวสตรอเบอรี่อันนี้ค่ะ ใส่ลงไปข้างใต้ มันก็จะได้กลิ่นวานิลาสตรอเบอรี่อยู่แล้ว ก่อนที่จะเติมนมค่ะ จะแนะนำให้ใส่วิปปิ้งครีมลงไปนิดนึง เราก็จะได้เป็น Vanilla Cream Strawberry เนอะเป็น base หลังจากนั้นก็เติมนมตามที่ชอบได้เลยค่ะ ถ้าคุณทานนมสด นมผงมันเนย หรือแม้แต่จะเป็นนมอัลมอนด์ milk อะไรก็ได้ทั้งหมดเลย แล้วแต่ชอบปิดฝาให้สนิท จริงๆแล้วทิ้งไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนจะอร่อยมากๆเลย เพราะทุกอย่างมันจะมวลนวลเข้ากันไปหมดเลยทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาตินะคะ หอมหวานทานได้ง่ายๆ ที่สำคัญก็คือช่วยระบายสตรอเบอรี่ถ้าเรามีเยอะเกินไปด้วยค่ะ